อืม เจ้าชายน้อยมันร้อนอยู่ลูก <laughs> มันก็ร้อนอยู่นะ สวนเด็กเล่นของน้องจุนคาบขนมมานอนแปะเลยไหม คาบขนมใดมานอนเด้อ เพิ่น โอ้ยหูก็เอาระวังหูแตกลูกหูแตกหูแห้งบานอยู่ลูก หูก็เน่าเน่าหูบวมอยู่โดนใครกัด ก็มาขึ้นมาข้างบนตรงนั้นมันร้อนเกิน โอ้ยอย่าซีดแห้งหูสิแตก ดูที่นอนของน้องจุนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยผู้ใดสิซ้ำน้องจุน เห็นไหมให้น้ำไม่ได้ไปอาบไว้ดื่ม ร้อนมากเลยดูความสบายของน้องจุนแม่ทำลมให้ <laughs> น้องจุน ว่าสิเฮ็ดไปนั่งเองล่ะ ไปนั่งเล่นก็บักจุนบักจุนได้ขนมมา ขาบมาเล่นเซยไปใส่ไปหามุงอื่นละเปลี่ยนหมองละไปไหนลูกไปไหนมันร้อนมันไม่ได้เย็นเหมือนที่คิดใช่ไหมลูกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อาหารนก <laughs> ให้นก เดี๋ยวจะพามาดูกล้วยตากแบบใหม่ ตากกล้วยค่ะเฮ็ดกล้วยตาก กล้วยเป็นแผ่นไว้ให้นก หาแนวเล่นอ้าวน้องจุนไปอีกแล้วน้องจุนไปที่เดิมแล้ว น้องจุน แต่มันก็ร้อนอยู่นะลูกตอนเพราะมันเป็นตอนบ่ายลูกมันร้อนมากเลย แต่จุนมันก็ไปเอาขนมไปกินแล้วก็คาบเขาคาบเขาแล้วก็คาบ คาบมาแล้วก็คาบไปมองเก้า ห่อน บรรยากาศห่อนขนาดเลย พักใส่พักใส่ไต่ไปไต่มาเขียวย่องๆแอบเอาไปเฮ็ดออมหลายใบแล้วทางนี้มันอ่อนอ้วนรั่วก็เลยเอาไปออมกิน ต้นพักไส้เนาะค่ะเนาะ บ่ได้จัดเฮียนจัดซ่านเลยเมื่อวานยาก ยากน้ำลือข้างหน้าท่าสีรั่ว เตรียมปลูกหญ้าให้เข้าเจ้า บ่ค่อยเป็นหน่วยโอ้ย ถึกแดดหลายเพิ่นนะ มันคือห่อนแห้งถึงปีนี้นะ ห่อนอีหลีบอกทั่วก็บ่เห็นเป็นหน่วยของหมู่เขาก็ว่าเป็นหน่วยของเจ้าของก็มีแต่หยอดยังบ่เข้าใจกัน มีแต่หยอดค่ะ มันจะติต่ำหยอดมันกินบ่ <laughs> ของเพิ่นก็เป็นดอกของข่อยคือมีแต่หยอดอย่างเดียวโอ้ยอหย่างนี้ หมู่เขาเลยเป็นหน่วยเหรอเจ้าของเป็นหยอดอย่างเดียวตัวลงตัวผู้ตัวแม่ โอ้ยเนาะเฮ็ดบาปกัน แต่ว่าผักไส้ได้กินหลายหน่อยหรอ เก็บไปกินหลายเติบแล้วปีนี้แห้งแล้งอีหลี ฮ้อนอีหลีค่ะฮ้อนจนบักเขือกะบ่ได้ปลูกดอก พอดีมันเกิดก็เลยย้ายมาไว้นี่ พอได้ตำบักหุ่งมื้อแลงโอ้ยเก็บกินก็บ่ทัน บ่ได้ตั้งใจปลูกมันจะบ่เขือหยังล่ะค่ะจับโยนลงมันเกิด ก็เลยย้ายมาไว้นี่แดดฮ้อนค่ะ ต้นบักกูดบ่ทันได้เปลี่ยนเข้าอยู่ค่ะตั้งยามเลิกงามยามดีอยู่บักกูด หมู่เพิ่นเพาะให้เด้เนี่ยเพิ่นตัดกิ่งเพิ่นเพาะให้ บักเขืออันนี้บ่ทันรู้ว่าสิลูกส่งใดบ่ทันเห็นอยู่โอ้ยอยู่ไสล่ะฮะ ตกลงสิเป็นหน่วยบ่ปีนี้ บ่ค่อยเป็น พาไปค่ะค่ะ มื้อแลงพุ่นล่ะสิพาลูกนั่งเล่นตอนนี้ยังฮ้อนอยู่ ฮ้อนคักจนหญ้าพุ่นน่ะเห็นบ่ จริงๆสิฮดอีหลีก็เขียวอยู่ค่ะเกรงใจเขาเขาบ่ให้ยดแอบเขาบ่ให้รดแอบรดเอา แอบรดน้ำอีแดงก็บ่กินข้าวนอนเห็นแต่ แผ่แหว่อยู่หืมแดงเอ้ยผู้เฒ่าหน่อยเช้าเวลามันจะผิวเย็นเต้ เอ๊ะจะกินน่ะ นอนเฝ้าเอาติลูกมาได้มันสิได้กินกินตัวผู้เฒ่าหน่อยกินจักหน่อยแน่อีสาว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหน้าบ้านไอ้ว่าตัวเล็กๆเนี่ย มันลักกินขนมบินแต้วแต้วแต้วอยู่ขนมอยู่หลังบ้านพุ่นน่ะ ไก่ตัวเล็กๆกันนะบิน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแอบไปหลังบ้านไปใส่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตัวไหนไปเลยไปเลย ไปเล่นน้ำเพิ่นเนี่ยน่ะนะ เอาน้ำไว้ก็ไปลักเล่นน้ำนั่นได้มาแล้วมาแล้วคู่กัน เมื่อวานท่ารั่วค่ะเนี่ยสิเฮ็ดรั่ว แต่ว่าท่าบ่หมด อันนี้บ่ทันได้เฮ็ดเพราะว่าเขาสิตัดก็เลยบ่ท่ามันเปลืองสีเขาสิตัดแบกมันลงมา ก็สิเคลียร์หน้าบ้านจักหน่อยโอ้ยเว้าเนาะ ก็สิปลูกหญ้าใหม่เนาะค่ะนะปลูกให้เขา มักสวยมักงาม อยู่บ้านท่านอย่านั่งดูดาย <laughs> เฮ็ดไปแล้วค่ะเนาะ นี่ล่ะเขาเฮ็ด ไว้ให้ก็เลยได้ทาสีไว้ให้เขาเจ้าให้เขา ให้ผัวนั่นล่ะ แทนที่เสียกันท่าก่อนให้กันหมดท่ามันจะได้สิท่าได้ข้างหลังใบใหม่เพิ่นนะ เออเนาะก็สิได้ตัดจังไสต้องตัดออก ถ้าตัดมื้อนี้ออกก็สิเหลือแต่ต้นหมากอ่า หากของบอกอีหยังก็ บอกเดือเลยเด้นี่ว่าสิตัดอยู่แต่ว่าก็ตัดเที่ยนึงกับมือโอ้ย แข็งกระเดยเห็นนะเดี๋ยวสิให้เบิ่ง แห้งหมด นะเขียว แห้งไปหมดเลยมือข่อยบ่ได้เป็นนางงามน้ำเขาเลยท่านี้ เฮ็ดเต็มที่เนาะ ยามเศร้าก็ค่อยเศร้าเต็มที่เฮ็ดก็เฮ็ดมันหนังหลุดหลด เล็บนี่ จนว่าแสบหมดแล้วถ้าได้เฮ็ดก็เลย อันนี้ถือว่าเฮ็ดกลางๆเฮ็ดแน่ อย่างแน่ ปานนั้นก็แห้งคอรอหมด <laughs> ลื้อออก ขยะทั้งนั้นเลยค่ะบ่ทันได้เอาทิ้ง ก็ว่าสิค่อยๆเฮ็ด ปาดยักษ์ใหญ่แม่เนาะโอ้ยคือหลายแท้เนาะ เมื่อยเนาะค่ะเนาะเฒ่าแล้วก็เมื่อยจักสิเฮ็ดหยังนักหนาเอ้าน้ำสิหมดแล้วแหม เอาน้ำไว้ให้นกเอาเฮ็ดจังซั้น เอามันลงเองหรือมีผู้ใดมากินบ่เนี่ย มันไว้เพาะยุงบ่โอ้ยไปเอาน้ำกันค่ะเอาน้ำ ไปหาเอาน้ำมาไว้ให้นกก่อนเนาะค่ะเนาะแค่นี้เนาะค่ะพาชมซื่อๆ ชมบรรยากาศ ความหกของเฮียน ปรับแสงอยู่เหรอคะเมื่อไหร่จะชัด บ่ชัดบ่ชัดรูปล้อมาแล้วรูปล้อมาแล้วเปลี่ยนที่เหรอครับเปลี่ยนที่เออจน ไหนลูกไหน ไหนหูบวมๆมาให้ดูสิครับหู หูจนว่าแกงมาขึ้นข้างหนึ่งข้างตกๆกันนะเห็นไหม ใครอึงลืงอยู่โอ้ยบ่อยากเอาเข็มแงวได้ป่ะนะ อุปุอยู่แต่สงสารแท้โอ้ย แต่สงสารหนูแท้หูหนูใครครับปุ่นน่ะให้แม่ดูสิอ้วนจังเลยข้างหนึ่งบนขึ้นข้างหนึ่งตกเตเซ่อยู่ <laughs> แต่สงสารเจ็บบ่เนี่ยเจ็บอยู่หังบ่ปาก <laughs> เจ็บอยู่หังบ่ปากนั่นล่ะลูกโอ้ น้องจุนครับโอ้ยน้องจุนหน่อยโอ้ย โอ้ยเอ็ดเป็ดอยู่รูปรอ รูปรอของมามะ รูปรอ รอแห้ง รอแห้งหูเนา หูเนาเพิงกัด เพิงกัดแพ้เพิงกินยาแล้ว สี่มื้อแล้ว บ่แม่นว่ะเออสี่มื้อแต่มื้อละเครื่องเมิดมื้อวานนี่ ปาดเบิ่งบักล่ะโอ้ยลูกโป่งแต่สงสารเถอะลูก นะเช้าก่อนนะเขาอดได้อยู่ดอกเขาเจ็บอยู่แต่ว่าเขาอดเอาแต่ว่าต้องอยู่ใกล้ๆแม่เวลาเจ็บ หืมโอ้ โอ้น้องจูนไปเนาะค่ะเนาะโอ้ยคิดฮอดลูก ลูกเป็นสัตว์